ความเป็นมาของโครงสร้างจุลภาค เป็นการตรวจสอบโครงสร้างจุลภาคของโลหะด้วยกล้องกำลังขยายสูง เพื่อขยายดูรูปร่างและขนาดเกรนเฟสที่เกิดขึ้น หรือสิ่งเจือปนที่อยู่ในเนื้อโลหะหรือวัสดุ เพื่อทราบถึงความสัมพันธ์ของกระบวนการการผลิตโครงสร้างที่เกิดขึ้นกระบวนการศึกษาโครงสร้างทางโลหะวิทยา ขั้นตอนแรกตัดเหล็กเพื่อนำไปหล่อเรซิน เมื่อตัดเหล็กเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเอาเหล็กที่ตัดไปหล่อขึ้นรูปเรซิน วิธีการหล่อขึ้นรูปชิ้นงานด้วยเรซินขั้นตอนที่หนึ่งกดปุ่มสีเขียวเพื่อเปิดเครื่อง ขั้นตอนที่สองเอากรวยมาวางที่ช่องแล้วนำเรซินเทลงไป ขั้นตอนที่สามปิดฝารอประมาณ สามถึงสอง นาที เมื่อครบเวลาที่กำหนดให้หมุนเพื่อเปิดฝาแล้วกดปุ่มสีเหลืองที่ลูกศรชี้ขึ้นข้างบนแล้วนำชิ้นงานออกมา ชิ้นงานที่นำไปหล่อเรซิน ขั้นตอนต่อไปนำชิ้นงานมาขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ รูปชิ้นงานหลังขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ หลังจากขัดกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ เสร็จนำชิ้นงานมาขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ สามร้อยยี่สิบ ต่อ รูปชิ้นงานหลังขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ สามร้อยยี่สิบ หลังจากขัดกระดาษทรายเบอร์ สามร้อยยี่สิบ เสร็จนำชิ้นงานมาขัดกระดาษทรายเบอร์ ห้าร้อย ต่อ รูปชิ้นงานหลังขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ ห้าร้อย หลังจากขัดกระดาษทรายเบอร์ ห้าร้อย เสร็จนำชิ้นงานมาขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ แปดร้อย รูปชิ้นงานหลังขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ แปดร้อย เสร็จ หลังจากขัดกระดาษทรายเบอร์ แปดร้อย เสร็จนำชิ้นงานมาขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพัน รูปชิ้นงานหลังขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพัน หลังจากขัดกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพัน เสร็จนำชิ้นงานมาขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย รูปชิ้นงานหลังขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย หลังจากขัดเสร็จแล้วก็นำมาส่องกล้องจุลทรรศน์ดิจิตอล ผลจากการส่องกล้อง หลังจากส่องกล้องเสร็จก็นำชิ้นงานมาขัดกับผงอลูมินานำขวดไปใส่น้ำครึ่งขวดแล้วใส่ผงอลูมินาไปหนึ่งช้อนแล้วเขย่าให้เข้ากัน นำชิ้นงานมาขัดกับน้ำที่ผสมผงอลูมินา หลังจากขัดด้วยผงอลูมินานำชิ้นงานมาลงน้ำยาต่อนำชิ้นงานลงไปจับเวลาประมาณสิบวิจากนั้นนำชิ้นงานขึ้นมา หลังจากลงน้ำยาเสร็จแล้วนำชิ้นงานมาส่องกล้องจุลทรรศน์ ผลจากการส่องกล้องจุลทรรศน์ หลังจากส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเหล็กจะสามารถสังเกตเห็นโครงสร้างจุลภาคของเหล็กเช่นเกรน และการจัดเรียงตัวของผลึก ทำให้เข้าใจคุณสมบัติทางกายภาพและพฤติกรรมของเหล็กได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งมีประโยชน์ในการควบคุมคุณภาพ การวิเคราะห์ความล้มเหลว หรือการปรับปรุงกระบวนการการผลิตโลหะ